โอเคครับ อันนี้มาอัปเดตกับเจ้า mt09 SP ที่เคยถ่ายลงช่องใน TikTok ก่อนหน้านี้ไปนะครับ แต่ตอนนั้นก็เห็นคร่าวๆแค่ด้านหน้านะ ตอนนี้ได้เป็นต้องเรียกว่าแปลงร่างนะครับ เกือบทั้งคัน นะ ใส่ winglet ใต้ไฟนะครับ แล้วก็มี winglet เพิ่มเติมของตรงข้างหม้อน้ำเพิ่มเติมมาด้วยนะฮะแล้วก็เป็นลายพิเศษใหม่ที่ทำขึ้นมาเฉพาะของบุคคลไปเลยนะครับ เป็นการสั่งตัดเฉพาะนะ รวมถึงในเรื่องของอกล่างที่มีใส่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ มี cover แข้งคาร์บอนเพิ่ม แล้วก็เป็นในเรื่องของดักลมนะด้านหน้าเต็มๆนะครับ เกียร์โยงท่อ อันนี้เคยรีวิวเสียงท่อไปแล้วนะครับ ดูเต็มๆสวยงามมาก มันทำให้รถดูเต็มขึ้นและมีมิติมากขึ้นนะครับ จากเดิมที่ถ่ายไว้ตอนนั้น ตอนนี้เพิ่งแค่10,000 โล รถกลายเป็นคนละคันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ถือว่าสวยงามมากนะครับวันนี้ดูให้รีวิวคร่าวๆนะครับ อันนี้คือ mt09 SP นะครับผม รอ สุดยอดมาก